หมุนเอ้ยปุ๋ยเละตุ้มเป๊ะเลยครับ
อืมไม่
โอ้โห นั่น อ๋อ
เด็ดอีกแล้ว อยู่ไหม อยู่ไหม
นี่
โอ้ได้ได้ได้
โอ้เบลอครับ โอ้ไปแล้วลัน
อยู่ไหม
ไม่รู้ว่าอยู่ <laughs> จุงกระครับผม มากู้เบ็ดตอนเช้าครับ เมื่อคืนใส่ไว้ตอนทุ่มหนึ่งไม่ได้ถ่ายนะครับผม มาก็มาเจองูเหลือมเบิ่มเลย ใส่ไว้สิบสองคันครับเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเยอะเขียดนะครับผม อย่าดิ้นอย่าดิ้น นังแรก แห้วซะแล้ว เขียดอยู่เหมือนเดิม เออโอ้โห ไม่ติดครับ
โอ้
อีกคันหนึ่งครับ
ของแท้ของแท้
ไหนอะ
ของแท้แล้ว
เฮ้ยโอ้โห
งออยู่นั่นนะ งอช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เฮ้ย
งอเลย
อยู่เขียดครับพี่น้องไอ้ยะ
ไม่รู้ไปจิตรู้อะไรนี่
โอ้หลุดมั้งแบบนี้ไม่เห็นมีรอยพันเลย
มันโค้งครับแท้
โอ้มันหลุดมั้งนี่โอ้ย
ตัว
เฮ้ยคือตึงๆโอ้โหหลุด
ตัว
หลุดดิ
โอ้มีนี่หว่ามีตัวนี่หว่า
ดูครับหลุดครับ อ้าวทำไมไม่อยู่ โอ้
แต่ว่าเหยื่อเขียดเนี่ย ว่าฝนตกวันนั้นดีใจ
เออตกแรงกัน ใช่
ตัวไหนอยู่ตรงนี้
วันนี้มากับท่านจรัญครับ ช่องอะไรนี่
ตอนนั้นใช้บ้านหันษา
จรัญไทยบ้านหันษาครับ อย่าลืมกดเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งชื่อไว้ให้ครับ ใส่ชื่อไว้ให้ นี่จะเป็นยาวๆนี่นาใส่อยู่นี่
อันนี้ อันนี้กูเหรอ
คือกู
กูไปใส่ตรงนี้
อู้เสียดายอ๋อใส่ตรงนู้นใส่ตรงนู้น
แต่ฮัทบอกว่าทางน้ำแบบเนี้ย
เออ
ปลามันชอบมันชอบมามันชอบวิ่งนะ
เออใช่เห็นตอนเขาใส่หลอกเขาบอกงั้นเนี่ย
ทางน้ำที่ว่าเขาขุดให้น้ำไอ้เขาทำรอยให้น้ำนี่
อ่า หืมแค่นั้นไม่มีอะไรหรอก
เอาเกิดเอ็กชั่นนี้ เอา เอา มันโค้งๆ
ไหน อืม นี่มีอะไรครับ เฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับ
เฮ้ยอยู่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 เมื่อกี้เห็นมันเคลื่อนอยู่
อ๋อ หมุนเอ้ยปุ๋ยเละตุ้มเป๊ะเลยครับ
ไม่เหมือนปลาเลยเนาะ
เฮ้ยอะไรยาวๆน่ะ
ไหน
ไม่ไม่เรื่องอะไร เนี่ย
อยู่อยู่ตัวอยู่อยู่ข้างใต้เห็นไหมโอเคเลย
อ๋อปลาปลาปลา
เฮ้ยปลาจริงเปล่า
ปลาไหม
เออเออปลาเพื่อตรงไหน
เฮ้ยปลาปลา
ทำแขนนี่แหละ
ทำแขนครับทำแขน มันโอ้โห
โอ้ยบิ๊กฟุตบิ๊กฟุต พันเมาเล่นก่อนเลยครับ
ขาวโจโล ลุงเนตบอกขาวโจโลครับ โอ้ใส่โลครับ
เอาระวังระวัง
อึ๊บโอ้โหดูครับ
โอ้โห
โอ้ใหญ่บึ้มเลย
ไปไหนออกงอตัวนี้
ไม่ของแท้ครับโอ้โหใหญ่กว่าเซนนุหลายเท่า นี่ของแท้เซนนุเอ๋ย สำแขน ของเหมาต้องสำแขนครับ โอ้โหสุดยอดครับผม มิดด้ามครับ อือไปครับผม เป็นรุ่นต่อครับหนึ่งคันครับ
เห็นบางคนก็ใส่ก็ก็ส่งแค่ ลูกเดียวก็ได้เลย
โอ้โห อัน โอ้
เดี๋ยวอีกแล้ว อยู่ไหม
ไม่รู้ว่าอยู่ปะ
โอ้โหปลาตื่นเขียด
โอ้ดูครับ โอ้วันนี้ต้องตั้งกล้องโอ้โหไม่ไหว อาจจะ อาจจะ
เอาลุ้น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 
อาจจะไม่มีแรงดิ้นแล้วก็ได้
ลุ้นลุ้น
โอ้โหกระเป๋าครับ อยู่ไปนู่น เฮ้ยอยู่
อยู่ไหม
นี่
โอ้ได้ได้ได้
โอ้เบลอครับ ให้สวยให้สวย
อ๋อกำลังสวยกำลังสวย
โอ้โห
โอ้วันนี้หมานเว้ย
แต้มที่สองครับ
อือหือ
โอ้ย กูจะมามาแล้วครับแต้มที่สองครับผม โอ้นึกว่าบ่อยู่พี่น้อง นี่ครับโอ้โหเบอร์เริ่มเลยครับผม สุดจัดครับ
อ้าวโอ้ตอนใส่คลิป ตอนใส่คลิปพูดลาวนี่หว่า ทักทายต้อน
นี่ฮะโอ้โหเหยื่อเขียดครับโอ้โห ทั้งหมดนี้คือเหยื่อเขียด จะใส่ถุงก่อน สองแต้มนะครับ ลุ้นต่อครับผม โอ้มันมัน ตรงนี้หรือเปล่าครับโอ้โห
โลก
อันนี้โล่งครับผม ไม่จมครับแถมเหยื่อหมดครับผม เอออ่า นิ่มซิ่ง เนี่ยเห็นรอยแหวกเนี่ย มันก็มีรอยคนมาใส่ไป รอยตีน โอ้หมดกัดครับ กัดหมดกัด
ไอ้เขียดเขียด
โอ้ไม่ติดครับอันนี้ ขีดเดิมเหมือนเดิมอันนี้เขามากู้ครับ
ตายแล้วบ่
ตายแล้ว ใส่ถุงไว้สองวันเนี่ย นี่ล่ะ อันนี้ได้ใส่ไหมไม่ได้ใส่
หืม แม่นเหรอ
นะ
โอ้นึกว่าตะคันเบ็ด
เออ
เห็นหย่างอ
โอ้ไปแล้วลัน
อยู่ไหม
ไม่รู้ว่าอยู่
ทำไมมันนิ่งแท้
อาจจะเหมือนไอ้คันตะกี้ด้วยว่าโอ้ โคตรหนักหน่วงเลยครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน มันตั้งกล้องใกล้ๆไม่ได้นะครับ ว่ามันชัน
มันโหลงนะครับ
อยู่ไหม อ๊บ โอ้ยอีกแล้วกระเป๋า
นิ่งจัง นิ่งจัด อยู่
ไหนอยู่บ่
อยู่ที่ไหนล่ะ <laughs> อยู่ไหม
ไหนอะ
โอ้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ไม่อยู่ครับนี่เบ็ด โอ
เสียดายจัง
้
เอาไหมเอาไหม
เหยื่อเขียดครับ
แต้มลบครับ
หลุดละสอง เอ๊ะ พอได้ตื่นเต้นครับ โอเคครับผมของเราสองคนครับก็บังเอิญมาเจอกันนะครับ
เดี๋ยวเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
โอเคครับผม
เดี๋ยวลองดูนะ โอ้โหเรียนวัดกันไม่ได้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 สำเนียงไม่ให้เอาครับผม
ได้ ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ โอเคครับผมก็ เรามาเจอกันนะครับโดยบังเอิญ
ครับ ครับ
ท่านตรันเขามาก่อนนะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเริ่มใส่เบ็ดมาผมมาตอนทุ่มหนึ่งใส่จนเห็นว่าเบ็ดไข่หรือคันหนึ่งตอนนั้นตอนนั้นมาแบบเหมือนเหมือนปลามันกินหรือเปล่ามันเห็นมันไม่เห็น
อืม เออ เออ
มันไม่เห็นเหยื่อเออแล้วคิดใจว่าวัยรุ่นทรงเชงหรือเปล่าวัยรุ่นทรงเชงนี่คือเขาจะเขาจะขยันอย่ามาใส่เบ็ดจะเขาไม่ขยันกู้
ครับ อืม อืม
มาทีก็มาทีละสองสามคันเห็นประจำเลยเห็นทุกวันถ้าไปใส่เบ็ดแถวที่อื่นนะหรือแถวนี้ก็มีบ้างแต่มาข้าวข่าว
ว่าอยู่มายามเบ็ดตอนกลางคืนเอ๊ะวะ
เออ
เบ็ดใครมาเสียบไว้เนาะก็เลยโทรหาพันเหมาครับอืม
โอ้ โปเชครับใช่เลยครับผมก็อัปเดตผมได้สองแต้มนะครับอย่าเขียดนะครับ
อืม
ผมท่าน
สู้ผมก็ไม่ได้ ผมได้ไข่ไปกิน <laughs> ไม่ได้สักตัว
ได้ไก่ไปกิน ไม่ได้สักตัวโอ้มันเป็นคลิปคลิปแนวหากินเนาะคลิปเต็มๆเออคลิปจริงๆไม่ได้เอาปลาตลาดอะไรมา
โอ้เอาเอาไหมเอาไหม ครับ อืม
ผมชอบคิดว่าเอาปลาตลาดมานะครับก็คลิปจริงๆ
โอเคครับหาอยู่หากินวิถีไทย
ส่ง อ่า ของท่านจรัญจะมียังมีเหยื่อปูอยู่นะครับใส่ไว้แล้วเดี๋ยวรอเหยื่อปูใส่ได้ทั้งวันอ่ะไม่เป็นไรไม่ตายง่าย
วิถีไทยบ้าน ทางวัน
ผมเหยื่อเขียดตายหมดแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากผลงานของ ท่านจรัญด้วยนะครับชื่อช่องอะไรครับ
จรัญไทยบ้านทันสาครับผม
อ่าแนวหันษาชื่อก็บอกแล้วแนวแบบคลิปฮาๆนะครับถ้าใครอยากคลายเครียดไปดูคลิปก็ได้ฮาแน่นอนครับผมไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามครับฮาตรึมครับผมไป
ครับ หาตรึม ไหม
เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ